สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกับสู่ช่องแตงอ่อนสาวลาวจ้าวันนี้ก็คือเอ่อตอนนี้เราอยู่ที่สถานีแพร่กษาเนาะเดี๋ยวจะอ่าถ่ายถ่ายให้ดูว่า เวลาหนูไปแบบไปกรุงเทพเดินทางจังใดอย่างแบบไหนเนาะอันนี้คืออยู่ที่หนูอยู่จังหวัดสมุทรปราการนะที่จริงมันก็เชื่อมต่อหนูจะนั่งรถไฟฟ้าสายสีเขียวนี่แหละมันจะเชื่อมต่อมันจะเชื่อมต่อกันนะสีเขียวอะจากกรุงเทพมาสมุทรปราการเนี่ยสายแถวสุขุมวิทเนาะคือแบบตรงมาเคหะนี่เลยก็คือผ่านทางที่หนูทำงานเนาะแต่ว่าก่อนหนูก็จะต้องเรียกเรียกมอเตอร์ไซค์มาจากจากที่บ้าน ที่ทำงานอะมาสถานีแพร่กษาประมาณสี่สิบเอ็ดบาทนี่แหละ แต่ว่าถ้าตอนกลับประมาณสามสิบบาทเพราะว่านั่งวินมอเตอร์ไซค์ กลับเออเดี๋ยวหนูจะอ่า เดินทางว่าใช้เวลากี่นาทีในการเดินทางจากสมุทรปราการไปกรุงเทพนะคะอ่าปลายทางก็คืออาจจะไปเจอพี่โบอยู่ที่ สยามเพราะว่า เดี๋ยวจะไป ไปอะไรนะ ไปสนามบินสุวรรณภูมิเนาะอันนี้คือหนูสมัครแบบเอ่อบัตรอันนี้ไว้แล้ว แลบบิดเนาะอันนี้แต่ว่าหนูเติมเงินไปแล้ว รอดูว่ามันจะใช้เงินไปเท่าไหร่ เออตอนนี้เหลือเงินอยู่ที่ร้อยเจ็ดบาทนะรอดูตอนนี้หนู เออลองดูว่าหนูใช้เวลาในการเดินทางกี่นาทีเดี๋ยวดูกันเนาะว่า แล้วก็จะใช้ตังค์ประมาณกี่บาทอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยรถมาแล้วหรือเปล่าเนี่ยเราจะทันปะ เราจะทันไหมอ่ะ อืม เชี่ยรอรอรอหนูด้วยรอหนูด้วยรอหนูด้วย รอหนูด้วย ทันไหมอ่ะหนึ่งสองสาม เฮ้ยทันโอเค คิดว่าจะไม่ทันแล้วซะแล้วสรุปก็คือทันเนาะ เดี๋ยวตอนนี้หนูขึ้นมากี่เวลากี่ชั่วโมงนะ แพร่กษา อันนี้ก็คือแบบว่าเป็นสถานี ปากน้ำเนาะก็จะแบบพอเดินมาก็จะเห็นหอสมเมืองอย่างนี้เลยค่ะนี่ก็คือหอสมเมืองเนาะ ใครที่อยากมาเที่ยวก็สามารถมาได้นะตอนนี้น่าจะเป็นแบบเอ่อให้เข้าฟรีอยู่นะคะที่จำไม่ผิดนะ เนี่ยก็จะเป็นหอสมเมืองค่ะ อ่าถ้าใครจะมาก็คือลงที่สถานีปากน้ำค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีสะพานด้วยนะแต่เขายังไม่ได้เปิดให้เดินเข้าเนาะคือสะพานก็คือตั้งแต่เอ่อสถานี อ่าสถานีปากน้ำนี่เห็นปะในสถานีปากน้ำจนถึงจนถึงหอชมเมืองเลยเนี่ยค่ะสถา สีเขียวเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาเลยค่ะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบตรงเขาเรียกอะไรนะอ่า I don't know เหมือนกันตรงนี้หนูก็ไม่มา อ๋อนี่มันมาถึงนี่เลยเหรอเนี่ยสะพานเนี้ยเชื่อมมาต่อถึงนี่เลยเหรอ เฮ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ย นี่มันก็จะมีแบบให้ดูตรงนู้นเลย ตรงนี้ก็จะเป็นวัดค่ะ แต่หนูไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกวัดอะไร นี่ แล้วก็ตรงโอ้จะเห็นเจดีย์ด้วยนะ เอาเมื่อกี้นี่หายไปละเดี๋ยวเราดูใหม่ นู่นตรงนู้นก็จะเห็นเจดีย์ด้วยค่ะ เจดีย์ เอ้ย ตรงนี้ก็จะเป็นเรือเป็นอะไรเนาะ เออ ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย เพิ่งเคยค่อยสังเกตไม่ค่อยสังเกตปกตินั่งรถไม่ค่อยได้ดู ตรงนู้นก็จะเป็นสะพานค่ะ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเรียกสะพานอะไรนู่นอยู่นู่นเลยจ้ะ นี่ก็จะเป็นแบบโรงเรียนเรือเห็นบอกว่ามันมีพิพิธภัณฑ์ด้วยนะตรงนี้แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันอยู่ตรงไหน อันนี้หรือเปล่าเป็นพิพิธภัณฑ์อะไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เหมือนเห็นเขาบอกว่าจะมีพิพิธภัณฑ์ตรงนี้นะ แต่ต้องเสียตังค์เข้าแต่ไม่แน่ใจว่าเสียตังค์เท่าไหร่ ในเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศแถวสมุทรปราการให้ดูนะคะ อ่าที่จริงหนูขึ้นรถอ่าตั้งอ่าสถานีรถไฟฟ้าตั้งแต่สิบโมงยี่สิบสี่นาทีเราดูว่าหนูใช้เวลาในการเดินทางไปไปสยามกี่ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ใช้ตังค์ไปกี่บาท อุ้ยอันนี้จะเป็นซุมซนเหรอเนี่ยเพิ่งเคยเห็น อ๋อมีซุมซนแบบนี้ด้วยเหรอ แถวริมน้ำอ่ะ ตอนนี้ก็ถึงแบบสถานีเอกมัยแล้วจ้า คือตอนนี้ก็คือใช้เวลาประมาณ อ่ายี่สิบสี่นาทีในการมาจากสมุทรปราการ มาถึงนี่นะเอ้ยยี่สิบหกนาทีค่ะ ตอนนี้ก็คือ อยู่ที่สถานีเอกมัย เราดูว่าจากเอกมัยไป ไปเนี่ย จะรวมๆจะใช้เวลาเท่าไหร่ เอ้ย มีแบบนี้ด้วยเหรอในเอกมัย อ่ามีสวนด้วยเอกมัยนี่มีสวนด้วยที่จริงอะคือแบบอยากถ่ายให้แบบว่าคนทางบ้านเพิ่นเห็นนะว่าเฮ้ยกรุงเทพมันเป็นแนวใดเพราะว่าเพิ่นก็เบิ่งคลิปอยู่แต่ว่าเขาเจ้าก็จะว่าว่าเอ้ยแบบทั้งที่ตั้งชื่อช่องว่าสาวลาวเป็นหยังคือบ่เว้าภาษาลาวแหน่เว้าแต่ภาษาไทยอะนะเว้าภาษาลาวเขาเจ้าก็เข้าใจอยู่ดอกอิหยังจั่งซี้นะ <laughs> คนทางบ้านเขาเจ้าก็สิว่าแบบนี้เนาะโอ้พอเข้ามาในเมืองก็จะเห็นแบบตึกใหญ่ๆสูงๆทั้งนั้นเลย อันนี้ก็สถานีทองหล่อนะจ๊ะทุกคน ต่อไปก็คือสถานีพร้อมพงษ์จ้ารอเบิ่งนะ
สถานีต่อไป พร้อมพงษ์
โอ้โห ตรงนี้คือแบบตึกมีแต่ตึกแบบสูงๆทั้งนั้นเลยเนาะ
Next station พร้อมพงษ์
อือหือ เริ่มเข้าแบบว่าอยู่ในตัวเมืองที่แบบว่า เจริญแล้วทีนี้ มีแต่ตึกแบบสูงๆทั้งนั้นเลย
ทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการ
คือตอนนี้แบบว่าคนหลายแฮงเนื่องอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์ด้วยแหละเนาะ นั่นแหละ เวลาหนูว่าภาษาลาวใช่ปะแป๊บๆหนูก็ตกไทยอีกแล้ว <laughs> มันชินมันเคยแหละเนาะ อ่าดูแบบว่า ตึกใหญ่สูงแบบหลายแฮงอันนี้ก็เดี๋ยวจะถ่ายคลิปแบบว่าให้แบบ อ่าพี่น้องทางบ้านเบิ่งเนาะเพิ่นก็เบิ่ง YouTube หนูอยู่เด้ ก็เลยจะได้เห็นว่ากรุงเทพมันเป็นแนวไหนเนาะแต่ว่าสำหรับคนกรุงเทพอาจจะเคยเห็นบ่อยแล้วเนาะแต่ว่าอ่าสำหรับคนบ้านหนูก็เขาบ่เคยเห็นเขาก็เออ อยากจะเห็นความแบบเจริญจั่งซี้นะ เพราะว่าเขาเจ้าแบบบ่ได้มาแต่ก็ยังได้เห็นคลิปหนูหนูก็ถือว่าดีใจนะที่ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการแบบอ่าแบ่งปันคลิปให้เห็นเนาะว่าเฮ้ยแบบกรุงเทพมันเป็นแนวใด ว่าแบบเราใช้ชีวิตในอ่ากรุงเทพนี่มันเป็นจั่งใดเนาะ ต่อไปก็คืออโศกแล้วโอ้โหแบบตรงนี้แบบว่า เฮ้ยนี่ทุกคนตึกนี้คือแบบไข่เอ้ยอันนี้ก็จะเป็นสวนเบญสวนเบญสิรินะนี่ก็มีเอ่อสวนเบญสิริตรงนี้มันก็จะเป็นแบบว่าเอ่อห้างเอ็มโซเฟียเนาะจะเป็นห้างเปิดใหม่เนี่ยใครที่อยากมาก็สามารถมาได้นะเนี่ย หนูเคยมาแต่กลางคืนแต่หนูไม่เคยมากลางวันเนาะ โอ้โหแบบตรงนี้ ต่อไปก็จะเป็นอ่ะเอยอโศกแล้วเนาะจะเป็นตึกจะเป็นอโศกละ อืม เอ้ยที่จริงหนูไม่ค่อยได้สังเกตนะเนี่ย เวลานั่งรถไฟฟ้าเพราะว่าหนูมีแต่หลับ <laughs> มีแต่หลับนั่งรถไฟฟ้ามีแต่หลับ โอ้มีแต่ตึกแบบ สูงๆทั้งนั้นเลยอันนี้น่าจะเป็นแบบเป็น อ๋อเป็นห้างเป็นอหย่างก็บ่รู้กันเนาะโอ้ รถติดจ้าเห็น บรรยากาศ อันนี้ก็จะถึงแบบสถานีอโศกแล้วค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปตรงนี้ให้ดูนะคะว่าแบบมันจะเป็นจังไดเนาะ วันนี้ก็สิเว้าลาวตกไทยแนวสิเว้าลาวก็เว้าลาวไทยก็บ่ไทย <laughs> ตลกตัวเอง พอเข้ามาในเมืองก็จะเห็นแบบเออชาวต่างชาติเยอะมากเลยว่าไม่ว่าจะเป็นแบบคนจีนคนแบบเออฝรั่งเงี้ย คือหลายแฮง อีกอย่างเป็นวันอาทิตย์เนาะ ยิ่งแบบคึกคืนมากเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบสถานีนี้ก็จะเป็นแบบว่าอ่าข้างล่างมันก็จะเป็นเชื่อมต่อไป เอ็ม อาร์ ที ด้วยนะอันนี้จะมีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ไปด้วย คนก็จะเยอะหน่อยเอ่อในในสถานีนี้เพราะว่ามันเป็นจุดเชื่อมต่อจากเอ่อสถานี เอ็ม อาร์ ที ด้วยเนาะ อ่า ไป เดี๋ยวจะ อือหือ นี่ก็จะเป็นอโศกเนาะจะเป็นแบบโอ้โหตึกแบบ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
นานา นานา
ตอนนี้ก็คือถึงสถานีเพลินจิตแล้วเนาะ
สถานีต่อไป
แบบ
ชิดลม
อ๋อต่อไปชิดลมเอ่อตอนนี้หนูใช้เวลาในการเดินทางมาถึงตรงนี้อุ้ยนี่ไงที่หนูมาถ่ายตอนนั้นอะ เอ่อประมาณ ประมาณสามสิบหกนาทีนะตอนนี้คือจากสมุทรเอ้ยจากแพร่กษามาเพลินจิตก็คือสามสิบหกนาทีแล้วเราจะไปต่อไปก็คือ สีลมปะ <laughs> ชิดลมเออไม่ใช่สีลมเนาะชิดลม อ๋อตรงนี้มันคืออย่าง โอ้โหแบบว่าพอเขามาในเมืองแล้วก็จะเห็นแบบว่าตึกสวยๆเออสูงๆทั้งนั้นเลยบางทีคนไทยอาจจะแบบว่าเฮ้ยถ่ายคลิปอีหยังแบบเออเขาอาจจะเบื่อแล้วเนาะจากการที่แบบเบิ่งเห็นคลิปแบบเนี้ยนะแต่ว่าสำหรับแบบหนูก็สามารถว่าเออถ่ายให้คนทางบ้านหนูเบิ่งเนาะก็คือก็ตื่นหูตื่นตานะตื่นหูตื่นตาจริงนะสำหรับคนที่บ่เคยเห็นนะคนที่เขาจะแบบบ่เคยเห็นเขาก็บ่เคยเห็นจริงๆนะ แต่ถ้าเออ คนไทยอาจจะแบบเฉยธรรมดาไปแล้วเนาะ เพราะว่ามันเห็นจนชินแล้วหรือเปล่า อันนี้คนก็คือแบบว่าเยอะก็คืนมากเลย เดี๋ยวใกล้จะถึงชิดลมแล้วก็น่าจะ สยามป่ะบอกโฮก็กัน เดี๋ยวตามเมือง อืม โอ้โห นี่ไงเห็นแล้วเห็นหลุยอ๋ออันนี้มันเป็นคาเฟ่เปิดใหม่นี่นะที่เคยเห็นในติ๊กต็อกอะ ที่แบบอ๋อคนเขาจะมูอย่างกันเนี่ย อ๋อต่อไปก็คือสยามแล้วจ้านี่ก็คือเอ่อ ใช้เวลามาประมาณ เกือบเกือบสี่สิบนาทีเนาะประมาณสี่สิบนาทีนี่แหละจากแพร่กษามาสยามอ๋อตรงนี้ยิ่งเห็นชัดเลยตึกอะไรตึกกรุงเทพมหานครเนี่ยนะจะให้ดูตรงนั้นแหละ เออตึกใหญ่บังแหละก็เลยบ่เห็น <laughs> อันนี้ไงนี่ไงอ่า โอ้ หนูปกติหนูเวลานั่งรถหนูไม่ค่อยได้ชมวิวแบบนี้นะเนี่ยเพิ่งจะเห็นนะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นสายรถไฟฟ้าเนาะ ที่ไปนั่นเปล่าอันเนี้ย ที่ไปนู่นแถวสะพานตากทรงตากสินเนาะอันนี้คืออยู่ถึงสยามแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปหนูอาจจะไปนั่ง Airport Link ครั้งแรกนะคะพี่ๆทุกคนเพราะว่าหนูก็ไม่เคยนั่งเหมือนกันเดี๋ยวลองดูคือครั้งแรกของหนูเลยหนูตั้งแต่หนูมาทำงานอยู่ในประเทศไทย อ่าหนูยังบ่เคยขึ้น Airport Link เลย รอดูนี่คือถึงสยามแล้วเดี๋ยวเราจะลงกันเลยนะคะ ใช้เวลาประมาณสักอ่าเกือบสี่สิบนาทีเนาะ โอ้โหคนแบบเยอะมากในสยามคนหลายแฮง นี่เลยค่ะ แล้วก็หนูชอบตรงตรงนึงก็คือเหมือนแบบเนี่ยเขาจะต่อคิวเรียนไอ้เขาจะต่อแถวกันแบบเออเข้ากันแบบเนี้ยหนูชอบตรงนี้มากเลยนะ ชอบในความที่แบบว่ามีระเบียบอะไรอย่างเงี้ย เออนี่เลยจ้ะ ตอนนี้หนูก็อยู่ที่สยามเนาะแต่ว่าสถานีสยามแต่ว่าหนูยังไม่ได้แตะบัตรออกเพราะว่าพี่โบบอกว่าเออจะไม่ให้หนูแตะบัตรออกหนูก็เลยยังไม่รู้เลยว่าตอนนี้หนูใช้เอ่อเดินทางจากสมุทรปราการเอ้จากแพร่กษามาที่สยามใช้เอ่อตังไปกี่บาทแต่ว่าคร่าวๆหนูคิดว่าน่าจะประมาณสักห้าสิบเจ็ดบาทนะ ที่จำไม่ผิดนะคิดว่าบางทีอาจจะมากกว่านั้นบางทีอาจจะหกสิบเจ็ดบาทก็ได้เนาะอันนี้ก็คือแบบว่าเฮ้ยมันสะดวกสบายมากเลยนะผมว่า เนี่ยถ้าเรานั่งโอ้โหถ้าแบบอีกอย่างมันน่าจะใช้ใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีที่หนูมาเนี่ยค่ะนี่ก็คือเอ้ย สยามพารากอนสงสัยต้องมีงานแน่ๆเลยตรงนู้น เห็นเขาจัดงานกันเนาะอันนี้ก็คือยืนรอพี่โบอยู่ ยืนรอไอโบอยู่จ้ะ โอเคจ้ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะอันนี้แต่ว่าหนูยังไม่ได้แตะบัตรออกนะเพราะว่าหนูอาจจะไปเอ่อสถานีบางหว้าก็ต่อไม่รู้ไปทำอะไรเหมือนกันพี่โบพาไปเนาะ แล้วเอ่อ อันนี้ เดินทางในการเดินทางมาก็ใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีนะคะทุกคนแต่ว่าตาหนูยังไม่ได้แตะบัตรออกหนูเลยยังไม่รู้ว่าใช้ใช้เงินไปกี่บาทอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูว่าไม่เกินประมาณห้าสิบเจ็ดบาทหรือไม่ก็ประมาณหกสิบเจ็ดบาทนี่แหละอ่าน่าจะประมาณนี้อันนี้ไงพี่โบเจอแล้วสบายดีไอโบ <laughs> เออแล้วโอเคจ้ะทุกคนตอนนี้หนูก็เจอพี่โบแล้วอันนี้พี่โบจ๋าอันนี้เราจะ อ่าเดินทางจะไปบางหว้าใช่ปะหนูก็
อันนี้ไปบางหว้าฝั่งนี้ไปบางหว้า
บางหว้าเราจะต่อรถที่อะไรอะ
เราจะไปพญาไทแต่ต้องไปฝั่งนี้
ไปพญาไท
ใช่
อ้าวไหนบอกว่าจะไปสนามบินสุวรรณภูมิไม่ใช่เหรอ
ต้องไปทางพญาไทไปทางแอร์พอร์ตลิงก์
อ๋อเหรอ
อันนี้พระพระแก้ว
เฮ้ยครั้งแรกของหนูเลยนะขึ้นแอร์พอร์ตลิงก์หนูไม่เคยขึ้นแค่จ้ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของหนูเนาะแต่ว่าวันนี้ลืมลืมดอกจำปาจ้า วันนี้ไอหนูลืมดอกจำปา โอเคจ้าไว้สบายดีบ๊ายบาย